อ่ะสบายดีพี่น้องสวัสดีสีสุขสุขคนเด้อพี่น้องมาต่อกันอีพี่องเนาะพี่น้องหลังจากบ่อเอกินเข่ากินน้ำได้แล้วเนาะแล้วก็ใสไปแต่ฝนนะพี่น้องกระหึ่งเติบเนาะขันยามอมาดอนท่องอาไชิมะเนาะถ่ายดอนไอ้ดอนไอ้ดอนมาหน่อยบอถ่ายวอรอนมากพี่น้องได้ผลสิบวายามน้ำกันเนาะเป็นอีพี่สองวะกระชิมานก็หลอบแหกด้วยบ่อเนาะไปไปเบิ่งกันพี่น้องว่าชิมานในบประมาณ เอทใช่หลายอมะอกฮะม่้องถอม่องหยิถือโอหถือี่าังหลายอยู่น้อยนึงพอได้กินยู่แรงอยู่ขึ้นเนื้อีหอเด็ได้เติบได้ขึ้นนี่ไปดีเนาะมาอย่างนี้นี่แมนบอบกินปลาเดี๋ยวเอาก็ฉียามพี่นหน่อยเนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวข้ามายามรอบซองเนาะบางย่านี่บางเอทายบางซองตอนแรกเนาะเฮ้ยคนไทยถือตังกองไว้ยอันนี้ไอรอนมากพี่น้องก็ได้เป็นถือหายเนาะเป็นมาเบืองปลาป่าถือกบเดี๋ยมันเลาะลุนใจพี่น้องสบายเป็นถืออถยู่ดีกนาต้องเฮ็ดอีหยังดึงขึ้นข่าเดียบเบื้องคืออันนี้ หกตัวล้นโอ้ยขอใช่นักกวะจิบห่างโอจิบถีี่ก็นักตัว นี่ได้ประดุจนี่ นับได้เนี่ยน้อยนึงเนียงแหงก็เนี่ยแลวกันดมดมปอดรดไมาดูตะขอ chính nha kìa gì vậy hả Bà úi hả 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 úi hả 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 mọi người ăn mọi người ăn mọi người ăn mọi người người ăn mọi người ăn เออดีนะเต้ถึงจะอ่นของก้าได้สำหรนี่ล้วมาเต้หนึ่งมาจ่อสีุ่ดเต้หนึ่งมานี่ทีต่อมเมาอีได้เนอแต่ไล่ไล่เติบย่ร่วมกันเบิดมือประหลดเบิดเหมือได้พี่ชันี่กูนอนเือ ไปเดี๋ยวเมื่อผมกันเนี่เออเมือมกันยังก่อนเอาว่าไปปิงเอาไหมเนาะมีอยู่ลาหมองเลาอย่งก่อนเดี๋ยวคอยเมื่อพรมดี๋ย่างยามเดี๋ยวพี่เ้างเดี๋ยวใส่ไป้แล้วกะเมื่อก่อนเนาะคำยังไมายามีพี่เนาะบ่งอย่้งนั้นนี่ค่ะเทน่าเทนบอ

<laughs> đi sắm lại mất sủng đèo không mất không mất ngon như vậy mất ngon มวยเต่าจับเต่าอยู่ถ um, ้าใส่พีอาจจะจใดอาจารย์ไม่ใช่ไหมอาจารย์พอดีวะพุทธะสุขพอดีเนาะอ Tân <tương thủ> <laughs> à, à. à, <Mastro> ừ. nhảy hội hận. Oh, quá là của cà bạc. Hong cà bạc. bên này, Thôi, bên này vì hiu hiu à, à? chẳng à không mặc chăm lạ tí ừ khang ừ. gì anh em nó kia đại đó chẳng sợ đây sợ phải một đứa rồi <laughs> คู่แลนีเียวนีเดอดยไปามันงไกินมันเ็สีแดงมันบอคิวอ่ะมึงจะมองเลยอออน ไปเพื่อนดุกมะตัวนางนนี้นะสุกซ้ำละซสยจุกยังกิเนาะพอเอาเอาตะกี้ขันวันสียั่นนาวางเขาสิเห็ดนะเห็ดขเห็ดขี้ไหวพูดนึงฮาปัดออกปัดนั่นังมอยปันกันเรื่อยๆกัได้เร่อยๆกบว่าเีวเอาสิ ส่วนชวงเขาซอยไปหายสดมันเลือดอะไรกัน่อทบ่น้อยสอนตัวนี้วัดดวงเลยด็กทบข่อยเขาซอยปนกันน้ำมือแล้วกินต้นนึ่งมีเมื่อเมื่หนูอ่ะใว่เอวัุกอนยังเอาไใ้ใอานนี้เอาเราอาทำไดีทำไเ่อตุเนเนาะุ

เจาบ่ก oh, so nice. ่อนเอาละบ่นี่อืทานี่บว่าโทรหน่อยบ่ได้ากกัอีกลอยู่รั้วแบกอเขามาแกอีกบ่้เอาไกบ่ได้จกเบ่เฮาบ่ได้ไอ้สขใส่ย่องวันนี้เนาะบัดเขาเบิ่งอันกขครับนีต่างเขาตามันมันแบบว่ามันมีนไก่บ่เนคั มันจะจืดรครคือตัวคือตัวจืดักเระสอบก็จืดตัวเนี่ไกอ่มันก็แ่พเยพ่อเืดาเาอยูการเห็่ยอเมืองไทยยา้อก็ยิ่จืดกันอ่าน้ขาะขัดเงาัเงดงาาาเาะขัเงัเงเดดาขัดเดดเเาเงเขา จะเบิ Th aan, like tá, ่งที่หายิ่เก่าูเดียวล้วหันเกลกเด้อม่เบิ่งแล้วใช้ไปอยากหวยาันนี้ฝนหนึ่งฝดหนึ่งผมมี่ะไรงสีชงพีชปะจทชงสีด้อยงพีดใช้ฝนได้ชิงงามได้สองัวแต่ใช้แก้าเก่าด้อได้เหรได้ตรงนั้นวะพี่นั้นั่งนั้งจังอ่าฮตาเาเบิ่งนะ แกน้ำพไม่ใช่ในยันวันนี้บอบเขาจะเอาบ่วเอาไซรหรอคงเบาหน่อยเาไอหลอนเที่ยวอ่สองซนหรืว่าซ้รอยัวคนแหนวซ้รอยก็สี้อยคนหนเนาะเอ้บอว์เเ่ยว

เอาออกได้ <coughs> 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 <coughs>